สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากในตอนล่าสุดที่เราจะได้เห็นว่าจากมังงะในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวการต่อสู้ที่ลูฟี่เขานั้นต่อยเข้าไปที่ร่างปีศาจหมูป่าซึ่งในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตามปกติเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการที่ลูฟี่นั้นโจมตีห้าผู้เฒ่าจนเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นได้รับบาดเจ็บและพวกเขาเนี่ยก็จะฟื้นฟูกลับมาด้วยร่างกายที่เป็นอมตะแต่ว่าในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดเรื่องราวการต่อสู้นั้นกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าแทนที่ห้าผู้เฒ่านั้นจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ฟื้นฟูกลับมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าลูฟี่ที่เขานั้นใช้หมัดยาในการเคลือบฮาคิการต่อยของเขาลูฟี่นั้นกลับบาดเจ็บเองซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่มันน่าตกใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะปกติห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นจะถูกโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายกลับมาใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่ลูฟี่ล่าสุดนั้นได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ลูฟี่นั้นต่อสู้กับไคโดซึ่งในตอนนั้นจะเป็นการปูเหตุการณ์ที่ว่าไคโดเนี่ยเขานั้นมีร่างกายแล้วก็ฮาคิที่แข็งแกร่งและหลังจากนั้นก็จะเป็นการปูให้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถเกี่ยวกับฮาคิเกาะขั้นสูงซึ่งมันคือฮาคิที่แข็งแกร่งที่สามารถทำลายศัตรูได้จากภายในซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นกับเหตุการณ์มังงะในตอนล่าสุดเนี่ยมันได้มีความเหมือนกันและก็คล้ายกันมากนะฮะจนชนิดที่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่พลังใหม่หรือว่าพลังฮาคิขั้นใหม่ที่มันสูงกว่าเดิมหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยกันไปนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิในปัจจุบันเนี่ยลูฟี่นั้นมีความสามารถของฮาคิขั้นสูงใช่ไหมฮะซึ่งมันคือพลังที่ยกระดับฮาคิให้มันมีพลังและความสามารถที่มันมากขึ้นเพราะว่าอย่างฮาคิสังเกตขั้นสูงของลูฟี่เนี่ยมันก็มีความสามารถในการมองเห็นอนาคตส่วนฮาคิเกาะขั้นสูงเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการทำลายศัตรูได้จากภายในแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่าฮาคิขั้นสูงเนี่ยมันจะเป็นความสามารถขั้นสูงสุดของฮาคิหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแชงที่ได้มีการบอกไว้นะว่าแชงเนี่ยเขานั้นมีความสามารถของฮาคิทั้งสามรูปแบบที่มันอยู่ในระดับสูงสุดทั้งหมดซึ่งคำว่าระดับสูงสุดเนี่ยมันก็จะเป็นคนละคำกับฮาคิขั้นสูงใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสงสัยนะว่าฮาคินอกจากที่มันจะมีขั้นสูงและขั้นต่อไปของมันเนี่ยมันจะเป็นฮาคิขั้นสูงสุดหรือไม่เพราะว่านั่นก็จะเป็นความสามารถระดับเดียวกับแชงที่เป็นชายที่มีความสามารถของฮาคิที่แข็งแกร่งมันก็เลยทำให้จากเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดเนี่ยที่ลูฟี่นั้นได้รับบาดเจ็บทั้งนั้นที่เขาใช้หมัดเคลือบฮาคิและเขานั้นก็มีฮาคิขั้นสูงเนี่ยเรื่องราวพวกนี้จะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่ฮาคิขั้นต่อไปหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกนะลูฟี่การที่เขานั้นได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ร่างธรรมดาที่ไม่ใช่ร่างเกียร์ห้าในการต่อสู้ใช่ไหมฮะนั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดูแปลกประหลาดไปสักหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็จะหมายความว่าฮาผู้เฒ่าเนี่ยคนที่จะโจมตีเขาได้ก็จะมีเพียงแค่ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเท่านั้นหรือก็คือมีแค่นิกาเท่านั้นที่สามารถโจมตีและก็สร้างบาดแผลกับไวคิลี่ในร่างหมูป่าได้โดยที่นั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันดูเจาะจงเกินไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดลูฟี่ในร่างนิกาเขานั้นคือคนเดียวที่สามารถโจมตีปีศาจหมูป่าได้เนี่ยหลังจากนี้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้ในสงครามลูฟี่เนี่ยก็น่าจะได้ต่อสู้ท่านอิม ส่วนวาคิลี่ในร่างหมูป่าเนี่ยก็น่าจะเป็นคนอื่นนั้นมาต่อสู้แทนเพราะฉะนั้นการจะบอกนะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยลูฟี่นั้นเจ็บมือเพราะเขานั้นไม่ได้ใช้ร่างเกียร์ห้านะฮะเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความแข็งแกร่งฮาคิเพราะว่าวาคิลี่ในร่างหมูป่าเนี่ยเราไม่รู้นะว่าด้านบนของเขามันคือสีดำที่เป็นลายหมูป่าหรือว่ามันคือฮาคิที่เขานั้นคือเอาไว้เป็นลวดลายเหมือนกับลูฟี่ในร่างเกียร์สี่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะชัดเจนนะว่าวาคิลี่เนี่ยเขานั้นคือหนึ่งในห้าผู้เฒ่าที่มีฮาคิที่แข็งแกร่งและการที่ลูฟี่ที่มีฮาคิเกาะขั้นสูงเนี่ยยังได้รับบาดเจ็บจากการต่อยวาคิลี่นะฮะนั่นก็อาจจะเป็นการบอกบอกนะว่าฮาคิของลูฟี่มันยังสามารถเติบโตแล้วก็ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้และนั่นก็เลยยิ่งน่าสนใจนะว่าฮาคิที่มันมีความสามารถที่เหนือกว่าฮาคิเกาะขั้นสูงเนี่ยมันจะมีความสามารถและก็พลังที่มันแข็งแกร่งมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าเพียงแค่ฮาคิเกาะขั้นสูงเนี่ยมันยังมีความสามารถในการทำลายจากภายในขนาดนี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ไม่แน่นอนฮาคิเนี่ยมันอาจจะมีพลังเทียบเท่าหรือพลังที่มันโกงนะฮะเหมือนกับความสามารถพลังผลปีศาจอะไรพวกนี้เลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่าหลังจากที่ลูฟี่นั้นบาดเจ็บจากการเคลือบฮาคิโจมตีเนี่ยเนื้อเรื่องหลังจากนี้จะปูไปสู่พลังฮาคิใหม่ของลูฟี่หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ